โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ ต้องตั้งกล้องแล้ว อดไม่ไหวต้องต้องโชว์พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ข้างขวามือของผมนะครับ เป็น winch นะครับ winch ก็คือเป็นมอเตอร์หรือว่าคนบ้านๆเราเรียกว่ากว้านสมอเนี่ยครับ ก็คือ winch สมอของเรือนะครับ คือเราเนี่ยบริษัทผมนะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย winch ของประเทศอิตาลีนะครับ ที่เคยรีวิวไปก่อนๆแล้วว่ามี winch สิบห้ากิโล ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ไปจนถึง สองถึงสามร้อย กิโลนะครับ วันนี้ winch จากอิตาลีเข้ามาสดๆซิงๆ กล่องกำลังร้อนๆเลยทุกคนนะครับ winch ที่เข้ามาวันนี้เป็น winch สองขนาดนะครับ เป็นขนาด เก้าสิบห้า กิโลกับขนาด ห้าสิบห้า กิโลนะครับ ผมตั้งกล้องให้ทุกคนดูเลยว่า winch ทำไมผมถึงเลือก winch ของอิตาลี มันแตกต่างยังไงกับ winch ทั่วไปในโลกนี้นะครับ กล่องแรกเลยเป็นกล่อง เก้าสิบห้า กิโล นะครับ ผมได้แอบเปิดเรียบร้อยแล้วเช็คของเรียบร้อยนะครับ กล่อง เก้าสิบห้า กิโลเนี่ยจะเป็น winch ตัวใหญ่ สามารถใช้ได้ทั้งเชือกและทั้งโซ่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นลูกรอกนะครับ พร้อมกับตัวล็อก winch เนี่ยซูมให้ดูเลย นะ อันนี้เป็นตัวล็อกโซ่หรือล็อกเชือกนะครับ เมื่อเราสั่ง winch เนี่ย ก็จะมาพร้อม นี่ครับ ตัว รอกนะครับ อันนี้หนักนะ ไม่ใช่เบานะ เพราะว่าเป็นสแตนเลสสแตนเลสสาม สามหนึ่งหก มาพร้อม ตัว ล็อกเขี้ยวนะครับ ล็อกล็อกตัวล็อกตัวนี้จะพิเศษหน่อยทุกคน มันจะแตกต่างคือ ตัวนี้มันจะล็อกได้ทั้งเชือก และล็อกได้ทั้งโซ่นะครับ เชือกเนี่ยมันประมาณ สิบหก มิลถึง ยี่สิบสอง มิลนะครับ มันจะเข้าเขี้ยว เขี้ยวก็จะมีทั้งหมดหลายระดับ นะครับ ส่วนโซ่เนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับ โซ่เนี่ยจะเป็นตัวล็อก เขี้ยวมันจะมีหลายหลาย มันจะมีหลาย เขาเรียกฟังก์ชันของการล็อกอะครับนะครับ แล้วตัวที่มาเนี่ยอันนี้เป็นของตัว เก้าสิบห้า กิโลนะ ที่ผมบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยผม ทำเรือลำใหญ่ให้เพื่อนผมนะครับ คุณเอ๋ที่เกาะเสม็ดคุณเอ๋ก็จะใช้สมออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เขาก็บอกว่าเฮ้ยเทิดเรา ทางทางแถวแถวระยองเขาก็มีตัวแปลงวินเองนะฮะวินสมอที่เรือประมงที่ใช้กันเป็นร้อยโลเนี่ย วินของตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลของเรือใหญ่เนี่ยประมาณ เก้าสิบ ฟุตเนี่ย ที่เป็นวินมาตรฐานที่สวยงามนะครับ เหมือนที่เราสั่งกันมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะครับ วินเนี่ยจะมีให้เลือก ซึ่งที่เราใช้โอ้ยอันนี้มันไม่ธรรมดานะทุกคน ตัวนี้ ก็คือสำหรับตัว เก้าสิบห้ากิโล คือพี่ๆเรือประมงอะนะครับ เขาก็จะใช้ตัวแปลงราคาเนี่ยถ้าดีหน่อยแรงหน่อยก็ตกประมาณแสนหนึ่งแต่ผมอะนำเข้ามาเป็นเป็นจดลายเส้นเลยว่าเราเป็นตัวแทนในประเทศไทยราคาที่ขายตัว หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดเราก็เฮ้ยมันก็ต่างกันแค่ หกเจ็ดหมื่นเองอะแต่ว่าราคาความต่างนั้นอะมันทำให้เราได้ของดีมากๆเลย แรงมากนะครับแรงมากผมเคยใช้มาหมดแล้วไอ้ที่วินหัวเดียวใช้โซ่อย่างเดียวใช้เชือกอย่างเดียวเนี่ยพอเวลามันตึงมันร้อนเนี่ย มันหยุดมันหยุดแล้วต้องใช้ทิ้งเวลาประมาณสามสิบวิเพื่อให้วินกลับมาทำงานได้แต่ตัวนี้เนี่ยพอมันหยุดปุ๊บมันหยุดแล้วมันกดต่อได้เลย พักตัวนี้มาดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ห้าสิบห้ากิโลนะครับผมว่ามันกำลังเหมาะกับเรือที่เป็นเรือยอชในบ้านเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าสิบห้ากิโล ห้าสิบห้ากิโลเนี่ยจะเป็น มาอย่างนี้เลยเขาจะมาเซ็ตให้เราเลยเพราะว่า ตัวนี้หนักอยู่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับตัวเมื่อกี้เนี่ยหนักอยู่ อ่ายี่สิบห้ากิโลต่างกันห้ากิโลแต่ว่าพลังดึงมันต่างกันถึงสมอสี่สิบกิโลครับ ตัวนี้เนี่ยผมให้ดูว่าเป็นตัวที่เขา เมิร์จมาแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกันเลยตัวกินตัวเคี่ยวนะครับ นี่ อ่ะตัวนี้ตัวห้า ห้า ห้าสิบห้ากิโลนะครับมาพร้อมส่งลูกค้า นี่ผมรีวิวให้ดูเท่านี้มาทั้งหมดสี่กล่อง นี่นะครับสี่ตัว เรือประมงใช้ได้นะ แล้วก็เป็นตัวที่ดีด้วย โอ้โห ทดลองเรือห้าสิบเอ็ดฟุต สองท้องนะครับกับเครื่อง Mercury สามร้อยวันนี้ หลายๆท่านเคย inbox มาถามผมว่าไอ้เทิร์ด winch สมอเนี่ยมันราคาสูงจังวะของอิตาลี Italwinch เนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่าทำไมมันเจ๋งยังไงนะครับ นี่นะครับสมอยี่สิบห้ากิโลนะครับกับเรือห้าสิบเอ็ดฟุตมันก็ต้องใช้สมอใหญ่นะครับ เราก็ทิ้งลงไปเลยปกติเลย นี่ ทิ้งลงไปนะฮะ จริงๆตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำเป็นตัวล็อกสอง สองทบได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับให้ฟรีหรือไม่ฟรีนะครับเอาลงเลยเอาลงเลยนี่แหละครับ แล้วเราก็เดินเครื่องช่วย เดี๋ยวให้ดูว่ากัปตันเขากดกันตรงไหน ตัวตรงนี้นะครับอ่ะกดเลยเห็นไหมเห็นไหมพอกดเอาลงปั๊บจบ นะครับมันเร็วอยู่นะมันเร็วอยู่นะครับ วินสมอเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วมันจะมีตัวนี้ครับ strip lock นะครับ strip lock เชือก นะครับแล้วเราก็ทำรางนะครับรางของเราผมก็รับทำนี่ตึงแล้วอยู่แล้วเราก็ถอยเรือเชือกช่วย นะฮะพอถอยเรือช่วยปุ๊บก็กิน
ก็ตอนนี้ประมาณยี่สิบเมตรได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูศักยภาพวินนะอันนี้วินสำหรับ สมอสามสิบห้ากิโลนะฮะสมอสามสิบห้ากิโลอ่ะโตโต้วินมาเลย นี่ครับ ถ้าโดยปกติเนี่ยถ้าสมอ เราก็จะกดวินโดโดย วินก็จะดึงเลยนะครับ ถ้าเป็นคนปกติก็มานั่งสาวกันอยู่ นะฮะเสียเวลาอันนี้คือยี่สิบ ยี่สิบเมตรนะ ขึ้นแล้ว มันจะตึงหน่อยพอตึงปุ๊บอย่าเพิ่งกดปล่อยให้เรือไหลให้กระชากให้กระชากขึ้นหน่อย ให้กระชากสมอขึ้นหน่อยมันก็เหมือนทักษะเวลาเราเอาเรือขึ้นนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ดึงพอรู้สึกว่าตึงปุ๊บก็ ขับเรือไปข้างหน้า ขับเรือไปข้างหน้าเพื่อให้สมอลอยนะครับแล้วก็ดึงขึ้น อ่าแล้วกัปตันอาจจะถอยหลังช่วยนิดนึงนี่คือลอยแล้ว นี่สมอยี่สิบห้าโลนะ ดูสิ สบาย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  ดึงเลยครับ นี่จบแล้ว สมอกินเลยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยครับ วินจาก Italwinch อันนี้ของสามสิบห้ากิโลแรงมากมายดึงเรือทั้งลำไปเลย ก็นี่แหละคำตอบที่บอกว่าวินเนี่ยมันดียังไงจริงๆเรือประมงก็ใช้ได้นะเนี่ยมันสบายกว่ากันเยอะเลยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ๆน้องๆชาวเรือ คบเด็กสร้างเรือสวัสดีครับ